ขอต้อนรับสโมสรมหาวิทยาลัยนอร์ทกรุงเทพและ The Big Fan นนทบุรียูไนเต็ดเข้าสู่นนทบุรีสเตเดียม
สวัสดีครับ เพจโซเชียลมีเดียขอเชิญทุกท่านมารับชมการรายงานสด ฟุตบอลมังกรฟ้าไทยลีก 3 นะครับ ประจำนัด ที่ 12 ของฤดูกาล 2021 ถึง 2022 นะครับ เป็นการพบกันระหว่างเจ้าบ้านนนทบุรีส.บุญมีฤทธิ์นะครับ พบกับทางด้านมหาวิทยาลัยนอร์ทกรุงเทพ ในส่วนของนะฮะ นนทบุรีส.บุญมีฤทธิ์นะครับล่าสุดเล่นรายการช้างเอฟเอคัพนะครับบุกไปแพ้ลำปาง FC 6-9 นะครับ เริ่มเกมครับนนทบุรี วางข้ามมาออกทางด้านซ้ายฮะลูกนี้บอลล้นออกหลังมาเลยครับ Yingyong Butngam ไหลออกมา โดนบีบแล้วน้องกรุงเทพตัดบอลได้แล้วแล้วสวนกลับแล้วพื้นที่มี ไหลออกมาวัชรพงศ์ ยังครองบอลได้อยู่ แล้วนี่นะ เบิร์ดออกมานักกุลปิ่นทองนักกุลยังไปได้ครับนักกุล ไหลออกมา วัชรพงศ์ เดี๋ยวเก็บได้ครับนนทบุรี เปลี่ยนมาที่ภัทรพลคำสุขไหลออกขวามา Yingyong วางเข้ามาในกรอบครับเก็บได้หรือไม่โอ้แต่ว่าบอลลงเล่นต่อไม่ได้ครับ แถวสองยังเป็นนนทบุรีครับ เก็บบอลเล่นเองครับ Yingyong เซตออกมาสัจจานะครับ สัจจาเสียมากกันเท่าไหร่นะฮะ Yingyong Butngam แบ็คขวา ไม่ได้ครับบอลข้างหน้ายังขึ้นไม่ได้นะต้องเซตที่แดนตัวเองครับนนทบุรีฮะ นัชชาออกมาที่พดุงศักดิ์ ขึ้นเนี่ยครับบอลยังขึ้นไม่ได้นะครับนนทบุรี ชัยมงคลเซตกันนะ เบิร์นกลับไปเลยฮะตรงนี้ สัจจา อ้าวให้บอลเบาไปไหมครับแล้วจะโต้ครับนนทบุรี พดุงศักดิ์ เปลี่ยนแกนออกมาสวยครับตรงนี้นนทบุรีแต่จับบอลยาวเกินไปนะฮะโอ้ ธีรวุฒิชูโรครับจับบอลห่างเกินมาครับ นอร์ทกรุงเทพ ไหลออกมาวีรยุทธ์ เบิร์มานี้ตักได้ครับนนทบุรี ยิ่งยง ไหลออกมา นัชชาโยกเข้าไปด้านในนี้ก็ยังไม่ถึงฮะ ยังไปไม่ถึงธีรวุฒิคู่ เอกประจำ สัปดาห์นี้นะครับรองจ่าฝูงเดอะบิ๊กแบนนนทบุรีนะครับพบกับเนาะ อาชาพยองน้อยกรุงเทพจ่าฝูงฮะ โคเซนให้ฟาวครับจังหวะคลองบอล พดุงศักดิ์โพหน้าครับ เริ่มเซตใหม่เลยนะตัวเองนะฮะ โดนบีบนะฮะอ้าวให้บอลไม่ดีน้องกรุงเทพ พอบอลขึ้นไปเล่นไหลออกมาวัชรพงศ์คลองบอล โยกครับวัชรพงศ์ได้ไหมโดนดักไว้ได้ครับโอ้ย ยิ่งยงเป็นไงครับสกัดลูกนี้ดีฮะ แต่น้องกรุงเทพยังได้ทุ่มนะฮะ ยิ่งยงเสร็จกลับมาที่สัจจา พดุงศักดิ์พามาเล่นเองโดนจิ้มตรงนี้ไม่ออกครับตรงนี้เล่นต่อได้ครับน้องกรุงเทพ โดนจิ้มไปก่อนครับนี้ยังได้ทุ่มครับ จังหวะจิ้มของ Yingyong Butngam นะฮะ ทำลายจังหวะของน้องกรุงเทพ เก็บได้ครับนนทบุรีโอ้โดนแย่งไปแล้วครับ แก้บอลออกมาแถวสองยังเป็นนนทบุรีเก็บบอลได้ฮะ ฟาวนี้ โอ้ให้บอลเล่นบอลสุ่มเสี่ยงมากเลยครับเป็นที่จีขุนโทนะครับ แท็กเกิลใส่ Yingyong Butngam ครับฟรีคิก ทีม อ้าวมีผู้เล่นบาดเจ็บนะครับตอนนี้เขาอ้าววิรยุทธ์โอ้โห เล่นบอลค่อนข้างเสี่ยงนะครับน้องกรุงเทพฮะจังหวะ หน้ากรอบตัวเองฮะ ฝ่ามาลูกนี้ นนทบุรีจะได้ทุ่ม สัจจามาที่ยิ่งยง ยกมายังไม่ถึงฮะ แถวสองยังดักได้ เบิร์ดออกมาที่ลิมาเทพณกุลไหลออกมา วีรพงศ์โดนอ้าวนี่ครับอ้าว โอ้โหนี่ครับเข้าบอลช้านะครับ วชิรพงศ์อ้นเพียรนะฮะ ไปทำฟาวทางด้าน Yingyong Butngam นะฮะ เป็นจังหวะไม่ตั้งใจครับลูกนี้เป็นจังหวะเบิ้ลออกไปเลยฮะ นนทบุรีแถวสองยังเก็บได้ฮะ ฟาวของบอลได้ครับทางด้านณกุลเบิ้ลออกมาลูกนี้ ทันไหม โอ้ยังเก็บบอลได้ครับทางด้านวีรพงศ์ เสียบอลเลยฮะให้บอลไม่ดีสัจจาเบิ้ลออกกลางมาชัยมงคล ลูกนี้ เบิ้ลออกมาตัดได้ครับนนทบุรี ให้ไม่ได้ฮะลูกนี้พดุงศักดิ์ไหลออกมาทางด้านขวา ยิ่งยง มาที่ชัยอยู่ที่นนทบุรีแล้วฮะสัจจาออกไปที่ยิ่งยง มาที่ชัยมงคลเบิร์นออกมาลูกนี้ได้ไหม พิงอยู่ครับตอนนี้พัทรพล ได้ฟาวล์ครับลูกนี้โอ้ เบิร์นออกมาลูกนี้ ยิ่งยง ให้มาชัยมงคลพาบอลมาเองชัยมงคลไหลลูกนี้โอ้ไม่ถึงลิมา ดักได้ก่อนครับนนทบุรีแถวเก็บบอลได้ธีรวุฒิโดนดึงครับลูกนี้ครับได้ฟาวล์ฮะ ไม่ออกครับผู้ตัดสินให้เล่นต่อฮะ ลิมา เบิร์นออกมาน้ำหนักล้นไปนิดนึงครับแต่ยังเล่นได้ครับทางด้าน ยิ่งยง มาที่ชัยมงคล เสร็จที่สัจจานะฮะ วิรุธจิตคุณทศเบิร์นลูกนี้ บังดีครับลูกนี้ บังเยี่ยมนะครับ ทางด้านสัจจา เอาจะให้ยิ่งยงบุตรงามนะครับขออภัย ลูกตั้งแต่แล้วนักกรุงเทพจะสวนแล้วฮะ ยกบอลเปลี่ยนแกนมาลูกนี้ สวนยิ่งยงเลยครับแล้วก็ได้ฟาวล์ครับโอ้โหครับ ยิ่งยงบุตรงาม แต่บอลหนีดีครับลูกนี้ แก้วหาช้อนได้ยอดเยี่ยมทีเดียวเชียวนะฮะ
ต่อไปขอเป็นนบุรียูไนเต็ด
โซเชียลมีเดียไลฟ์ฟุตบอลมังกรฟ้าไทยลีก 3นะครับ ก็ขอจบรายงานแต่เพียงเท่านี้นะครับพบกันใหม่ในโอกาสหน้าสวัสดีครับ
ใน สิงหาคมเดือน สุดท้ายของปีครับ